สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับในเรื่องของ แผนรายได้นะครับ วิธีการสร้างรายได้กับแอปพลิเคชัน moomall นะครับ เราจะทำยังไงให้เกิดรายได้จากรายจ่ายของเรา นี่คือเป็นแพลตฟอร์มที่บอกว่าตอนนี้ร้อนแรงที่สุดและสามารถที่จะเอารายจ่ายของเรามาเป็นรายได้จริง ๆนะครับ เป็นรายได้จริง ๆ นะครับ วิธีการนะวิธีการก็คือสมัครเป็น Pacer นะครับสมัครเป็น Pacer ซื้อสินค้านะครับ ร้อยยี่สิบ เอ็ม พี ขึ้นไปนะครับ เราก็จะ รับตำแหน่งนะเป็นเขาเรียกว่าเป็น Junior Pacer นะครับ เป็น Junior Pacer นะก็สามารถสมัครได้ สอง แบบนะก็คือเป็นทั้ง User ธรรมดานะก็ซื้อกินซื้อใช้ ผ่านแอปพลิเคชันมีความสะดวกสบายได้สินค้า ที่ดีมีคุณภาพ แล้วก็สินค้าส่งให้ถึงบ้าน อันนี้คือเป็น User ธรรมดา ถ้าเป็น Pacer นะครับ เราก็จะมีสิทธิ์นะสามารถขยายการตลาดนะสามารถไปบอกต่อแล้วก็สามารถมีรายได้จากการแนะนำการทำตลาดครับ ก็คือสามารถนะฮะขยายนะ พอเรา qualify เสร็จนะเป็น Pacer เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถขยายแพลตฟอร์ม ไปในทุกประเทศที่เปิดทำการครับแล้วก็ปลดล็อกรับแผนรายได้นะฮะ ข้อที่ หนึ่ง แล้วก็ที่ สอง ก็คือ building bonus แล้วก็ sharing bonus ทันที แล้วก็ได้สิทธิ์นะฮะได้สิทธิ์รับ นะแผนรายได้ทั้งหมด หก ช่องทางนะครับ ตามนี้นะครับหกช่องทางนะครับ ช่องทางที่ หนึ่ง ก็คือ building bonus นะเป็นแผนที่ทำให้คุณสามารถสร้างทีมนะได้อย่างง่ายดายนะครับ ข้อที่ สอง ก็คือ sharing bonus นะเป็นแผนที่รองรับกลุ่ม พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับ ข้อที่สามนะครับก็คือเป็น boosting bonus นะครับ เป็นแผนที่ช่วยให้ มีผลนะ มีปันผลสูงนะฮะถึง หกถึงเจ็ด หลักในได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่นะ engage bonus อันนี้เป็นข้อที่เป็น passive เลยนะ เป็น passive income เลยนะ ก็คือเป็นแผนนะ จากการขยายทีมงานที่มีเปอร์เซ็นต์จ่ายในชั้นที่สูงในชั้นลึกนะครับ แล้วก็ข้อที่ห้านะครับคือ additional นะ performance team bonus นะครับ เป็นแผนที่ จ่ายเพิ่มนะฮะในตำแหน่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ double triple แล้วก็ global ambassador นะก็คือ สามตำแหน่งนี้นะฮะจะมีจ่ายเพิ่มเข้ามาในชั้นที่ลึกลงไปนะครับ แล้วก็ one time bonus นะครับ เป็นเงินรางวัลพิเศษนะเมื่อขึ้นตำแหน่งนะที่เรียกว่า ambassador แล้วก็ qualify สาม เดือนติดต่อกันนะครับ นะฮะข้อที่หนึ่งนะครับนะข้อที่หนึ่งนะเดี๋ยวผมจะไล่ไปช้าๆนะครับ ข้อที่ หนึ่ง ก็คือ building bonus นะฮะ building bonus นะฮะคุณสมบัติก็คือว่าเราจะต้องซื้อสินค้าให้ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ภายในเดือนแรกที่เราเข้ามาร่วมหรือโหลดแอปพลิเคชันไปใช้นะครับ ตัวเรานะฮะก็ต้องซื้อกินซื้อใช้ ร้อยยี่สิบ เอ็ม พี นะเราจะได้ตำแหน่งที่เรียกว่า Junior Pacer ก็คือระดับที่หนึ่งนะลำดับที่หนึ่งเนี่ยเราสามารถแนะนำเพื่อนได้แล้วนะครับ ก็คือคนที่หนึ่งที่เราไปแนะนำนะเขาไปซื้อสินค้า นะกินใช้นะครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี ปุ๊บเนี่ยเขาจะเป็น Junior Pacer เราก็จะสามารถได้ค่าแนะนำจากเขาก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคนที่สองนะฮะเขาไปซื้อสินค้าครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี เหมือนกันนะเราก็จะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่สามก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี เราก็ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น ระดับเข้าไปนะคือเป็นเป็นอัตราก้าวหน้านะครับก็คือคนแรก สี่สิบ คนที่สอง ห้าสิบ คนที่สาม หกสิบ และคนต่อไปก็จะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดไปแล้วและ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ได้มาจากไหนนะก็คือจากส่วนแบ่งการตลาดนะที่ moomall เนี่ยแบ่งนะ moomall ได้แบ่งให้นะครับส่วนแบ่งค่าการตลาดไม่ว่าจะเป็นทุกการแบ่ง ค่าการตลาดมาเนี่ย moomall จะเอามาคิดเป็นสองส่วนเสมอก็คือ ยี่สิบ กับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วก็มาจ่ายตรงนี้นะมาจ่ายเป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ ซึ่ง รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยฮะอาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติมนะวันนี้ผมจะกราฟให้ดูคร่าวๆว่าแผนรายได้เนี่ยจ่ายอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือ ระดับที่สองนะก็คือ Junior Pacer Senior Pacer นะ Senior Pacer นะฮะเราจะต้องแนะนำเพิ่มอีกนะเมื่อกี้เราแนะนำไปแล้วสามคนนะเราต้องแนะนำเพิ่มอีก อีกสองคนนะเป็นห้าคน พอเราแนะนำคนที่สามมาแล้วคนที่สี่คนที่ห้าเนี่ยเห็นไหมว่าคนที่สามคนที่สี่ที่ห้าเนี่ยเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วดังนั้นเนี่ยฮะตั้งแต่คนที่สามขึ้นไปก็จะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ย พอเราขึ้นตำแหน่งที่เรียกว่า Senior Pacer เนี่ยเราจะสามารถแนะนำ ได้นะในชั้นที่เพื่อนของเราไปแนะนำเพิ่มขึ้นมานะในชั้นที่สองนะครับก็คือสมมุติว่าเราแนะนำเพื่อนคนที่หนึ่งมาเพื่อนเขาก็ไปแนะนำเพื่อนของเขามานะซึ่งคนเนี้ยเราไม่รู้จักแหละก็คือเท่ากับว่าเป็นเจนที่สองของเราก็คือชั้นที่สองของเราเราจะได้ชั้นตรงนี้เพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอ พอเราเป็น ตำแหน่งที่เรียกว่า Executive Pacer นะฮะเราจะต้องมีนะ ในสามสายงานนะครับในสามสายงานจากห้าสายงานเนี่ยมีสายงานทั้งสามสายงานเนี่ยไม่ ไม่ซ้ำกันนะครับหนึ่งสายงานก็คือมีตำแหน่งที่เรียกว่า เอส พี ก็คือ Senior Pacer เนี่ยก็คือ สายละหนึ่งคนนะครับพอเราสายหนึ่งคนปุ๊บเราก็จะขึ้นขึ้นลำดับที่เรียกว่า Executive Pacer เราจะสามารถรับ ลึกลงไปได้ในชั้นที่สามอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมแล้วนะฮะก็คือเป็นครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะชั้นที่หนึ่ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สามอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือรวมแล้วก็คือครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็คือค่าแนะนำที่เอามาคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จ่ายในค่าแนะนำทั้งหมดแล้วก็คือเราได้ครั้งเดียวนะจากการที่เราแนะนำเพื่อนหรือเพื่อนเราไปแนะนำเพื่อนของเรา เราได้ครั้งเดียว ตอนเข้าเนี่ยเราไม่รู้ ตอนเข้าเนี่ยเราไม่รู้ว่าใน หนึ่งพัน ในหนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี เนี่ยเราต้องซื้อสินค้าเนี่ยเฉลี่ยก็คือประมาณ หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน บาท ทำไมมันต้อง หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน เพราะใน หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน เนี่ยเราไม่รู้ว่าเราไปซื้อสินค้าอะไร เรายังไม่รู้ว่าเราต้องไปซื้อสินค้าอะไรถ้าสินค้านั้นก็ให้ จี พี หรือว่าให้กำไร เยอะเนี่ยฮะเราก็ซื้อน้อย ถ้าเขาให้กำไรน้อยเราก็ต้องซื้อเยอะ point มันก็จะต่างกันนั่นเองนะฮะดังนั้นเนี่ยมันก็จะ vary ไปตามสินค้าที่เราจะซื้อ เพราะมันไม่ได้ถูก fix ด้วยสินค้านั่นเองนะครับ ตอนเข้าเนี่ยเราไม่รู้ว่าหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี เนี่ยเราต้องซื้อสินค้าเท่าไหร่แต่ไม่เกิน ห้าพัน แน่นอนนะครับ แต่ตอนออกเนี่ยเรารู้แล้ว ตอนที่เรารับคอมมิชชั่นเนี่ยเรารู้แล้วว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี เนี่ยได้เป็นเงินเท่าไหร่นะก็คือเอา หนึ่ง เอ็ม พี คูณ สี่จุดสามห้า บาทเลย ต่อ หนึ่ง เอ็ม พี มีมูลค่า สี่จุดสามห้า บาท ตอนนี้เรารู้แล้วว่าสินค่าคอมมิชชั่นนะหนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี เนี่ยคูณ สี่จุดสามห้า บาท เราจะได้เงินเท่าไหร่ ก็ลองไปคูณกันดูนะครับเนี่ยฮะคือคือค่าแนะนำนะครับลำดับที่สองนะฮะลำดับที่สามนะก็คือตรงนี้นะฮะ Executive Pacer นะครับ ก็คือว่าถ้าเราแนะนำเพิ่มมาเนี่ย มันจะมีตำแหน่งที่มาชนกันนะ ถ้าสมมติว่ามีตำแหน่งเนี่ยที่เป็นตำแหน่งเดียวกันเนี่ยมาชนนะ ก็คือในสามสายนี้นะ ในสามสายเนี่ยมีตำแหน่งในตำแหน่งหนึ่งมาชนกันปุ๊บเนี่ย เราก็จะไม่ได้นะ เราก็จะไม่ได้ ถ้ามี อี พี มาชนเราในสายลึกลงไปในชั้นที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละ เราก็จะไม่ได้ตรงนี้นะครับ อันนี้ให้เข้าใจนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ถ้ามันไม่ตัดออกมันจะจ่ายไม่ได้นะครับ มันจะ overpay แล้วก็ sharing bonus นะครับ sharing bonus เนี่ยก็คือสนับสนุนนะครับ ก็คือเป็นแผนที่เอาไว้รองรับนะพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ สมมติว่าแม่ค้าแม่ค้าเนี่ยแม่ค้าออนไลน์เนี่ยเขาชอบขายของไงเขาอาจจะไปรับสินค้ามาขายนะ สมมติว่าสินค้าในในแอปเนี่ยมันถูกใช่ป่ะเขาก็อาจจะไปซื้อมาแล้วก็เอามาขายอย่างเงี้ย สินค้าทุกครั้งที่เขาขายไปเนี่ยก็คืออ่าแล้วคนที่มาซื้อมาซื้อสินค้าจากเขาไปเนี่ยเขาก็จะได้ส่วนแบ่งตรงนั้นนะอ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็คือจ่าย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ข้อนี้ก็จ่าย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ เอา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะมาแบ่งก็คือว่าสมมุติว่าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยเขามาสมัครนะผ่านผ่านใครก็ได้ที่เป็น อี พี หรือว่าเป็น เอส พี เมื่อกี้เนี่ยตำแหน่งสองตำแหน่งเมื่อกี้นะฮะพอเขามาสมัครปุ๊บเนี่ยเขาต้องซื้อสินค้าให้ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี เขาจะต้องเป็น Junior Pacer ก็คือที่ซื้อสินค้าให้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี ภายในเขาเป็น Junior Pacer ปุ๊บเนี่ยเขาก็สามารถที่จะไปทำตลาดก็คือไปแนะนำคนได้ ไปเอาลิงก์ไปแนะนำคนได้และให้คนซื้อสินค้ากับเขาได้ คนเนี่ยอาจจะสมัครเฉยๆอาจจะสมัครเป็น user ธรรมดาเพื่อซื้อสินค้าของเขาเฉยๆอย่างเงี้ยเขาก็จะได้จากส่วนแบ่งของลูกค้าของเขาเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลูกค้าเขาซื้อสินค้า และอีกห้าอีกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือจ่ายในตำแหน่งข้างบนก็คือ เอส พี แล้วก็ อี พี นะครับ ตรงนี้ก็คือจ่ายครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นข้อนี้ก็เอาไว้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เขาหรือว่าร้านค้าเนี่ยที่ลูกค้าของเขาเนี่ยแค่สมัครซื้อกินซื้อใช้เฉยๆไม่ได้ต้องการสร้างธุรกิจ ส่วนแบ่งตรงนั้นจะกลับมาที่ร้านค้าหรือว่าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือข้อดีแล้วก็เป็นส่วนเสริมเข้ามาสำหรับคนที่ชอบขาย ข้อนี้นะฮะก็คือ Boosting Bonus นะครับ Boosting Bonus ก็คือว่ามีเงื่อนไขว่ารายได้จากข้อนี้ก็คือทุกคนจะต้องทำ วี ไอ พี Code นั่นเองนะการทำ วี ไอ พี Code เนี่ยเกิดอย่างไรนะก็คือว่าสมมุติว่าเดือนที่หนึ่งเราแนะนำคน อ่าเราอาจจะมีคนที่เราแนะนำหมดแล้วเดือนที่สองเราก็ไม่แนะนำใครแล้วแต่คนที่เราแนะนำมาในเดือนที่หนึ่งเนี่ยเขาก็ไปแนะนำเพื่อนของเขาเรื่อยๆเรื่อยๆนะอาจจะเป็นชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามลึกลงไปนะครับอาจจะเป็นถึงห้าชั้นแล้วในเดือนที่สองอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง เราเนี่ยในฐานะที่เราเป็นคนแนะนำคนทั้งหมดเหล่านั้นนะมา เราตัวเราเองเนี่ยอาจต้องทำ วี ไอ พี Code คือข้อนี้ไม่บังคับนะครับไม่บังคับว่าเราทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แล้วแต่เรา แต่สมมุตินะผมยกตัวอย่างให้เห็นว่า ถ้าคนที่เขาทำ วี ไอ พี Code เนี่ยคือคนหนึ่งคนเนี่ยทำได้ครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้นนะ ถ้าคุณจะทำธุรกิจกับ moomall คุณทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็คือซื้อสินค้าให้ครบภายในเดือนก็คือ หนึ่งพัน เอ็ม พี ครับ หนึ่งพัน เอ็ม พี ก็เฉลี่ยนะช่วงเริ่มเนี่ยก็ประมาณสักประมาณ สองหมื่น ประมาณ สองหมื่น บาทเนี่ย เราซื้อสินค้าประมาณสัก สองหมื่น เนี่ยเราก็จะได้ หนึ่งพัน เอ็ม พี แล้วเราก็ทำเป็น วี ไอ พี Code แล้ว และพอพอเราทำ วี ไอ พี Code รอไว้แล้วเนี่ย คนที่มาเราหลังจากนี้ไม่รู้ว่าใครเขาจะทำเมื่อไหร่นะคือคือเขาอาจจะไปซื้อสินค้าที่มันมีมูลค่าเป็น หนึ่งพัน เอ็ม พี สมมุติไปซื้อโทรศัพท์หนึ่งเครื่องอย่างเงี้ย ได้ หนึ่งพัน เอ็ม พี เลยซื้อทีวีหนึ่งเครื่องได้ หนึ่งพัน เอ็ม พี เลยอย่างเงี้ยเขาต้องซื้อสินค้านั้นอยู่แล้วไง เราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะไปซื้อถ้าเขาไปซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ย และเขาอยู่ใต้ลิงก์ของเราไง เราก็จะได้คนที่เราแนะนำตรงเนี่ยเราได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เลย หนึ่งพัน เอ็ม พี คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ คูณ สี่จุดสามห้า บาทเลยนะ นะครับลองดูในชั้นที่หนึ่งเนี่ยถ้าสมมุติสิบคนเนี่ย หนึ่งพัน เอ็ม พี คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ คูณ สี่จุดสามห้า เราได้ สี่พัน กว่าบาทเลย ถ้าชั้นที่สองเนี่ยหนึ่งร้อยคนคูณ หนึ่งพัน เอ็ม พี คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในชั้นที่สองนะคูณ สี่จุดสามห้า เราจะได้ถึง แปดหมื่นเจ็ดพัน เลยนะ ชั้นที่ สามเนี่ย ถ้า หนึ่งพัน คนคูณ หนึ่งพัน เอ็ม พี คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณ สี่จุดสามห้า เราจะได้ถึง แปดแสน เลย และชั้นสุดท้ายเนี่ยเยอะที่สุดเลยนะเพราะเปอร์เซ็นต์มันเยอะ คือmoomallเนี่ยสุดยอดมากก็คือว่าเขาให้ นะในชั้นลึกเนี่ยเปอร์เซ็นต์เยอะเพราะเขารู้ว่า รายได้จำนวนมากมันมาจากคนหมู่มากคนจำหมู่มากก็คือจะอยู่ข้างล่างนะไม่ได้อยู่ข้างบนเพราะอยู่ข้างบนก็คือคนที่เรานำตรงเองอ่ะมันไม่เยอะไง แต่คนที่ไปแนะนำกันเองเนี่ยมันเยอะไงมันลึกลงไปลึกลงไปหน้ากว้างมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันเหมือนพีระมิดอะฮะดังนั้นเนี่ยmoomallเนี่ยไปจ่ายในชั้นที่ลึกเนี่ยถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสมมุตินะ หนึ่งพัน คนคูณ หนึ่งพัน เอ็ม พี คูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คูณ สี่จุดสามห้า คูณ สี่จุดสามห้า เท่ากับหนึ่งล้านสามแสนเลย นี่แหละครับเราสามารถมีรายได้หลักล้านภายในเดือนได้เลยนะซึ่งทุกคนตอนนี้นะครับในระยะเวลาที่ผ่านมา หนึ่ง สอง เดือน สาม เดือนที่ผ่านมา ตอนนี้ทีมเราเนี่ยมีคนที่มีเป็นพันพันคนเนี่ย หลายสิบคนมากนะอาจจะเป็นร้อยคนแล้วด้วยนะ ทำให้ ทำให้คนที่จะมีรายได้หลักล้านในเดือนแรกเนี่ย กับ moomall เนี่ยเยอะมากเลยนะ ตอนนี้นะ เยอะมากเลยนะครับ ซึ่งข้อนี้แหละเป็นข้อที่เอาไว้ใช้สำหรับเพื่อให้เรามีเขาเรียกว่า กระสุนดินดำในการสร้างทีมนะ คือการสร้างทีมเนี่ยมันต้องมี cash flow ต้องมีเงินหมุนเวียนนะ เพื่อตัวเราเนี่ยยังไงเราก็ต้องไปช่วยคนที่ลึกลงไป ดังนั้นเนี่ย การแนะนำเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากนะ แต่ถ้าเรามีรายได้จากค่า booking ด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะมีงบประมาณมี cash flow ไปการไปสร้างทีมนะ เพราะการสร้างทีมก็ต้องช่วยทีมนะ ต้องเดินสายนะ ต้องบินต้องไป ไปสัมมนาไปอะไรเงี้ย ก็คือตรงเนี้ยคือบริษัทเนี่ยเข้าใจมาก นะคนที่ทำแผนมาเนี่ยเข้าใจตรงนี้นะฮะว่าเราต้องช่วยทีมเลยก็ต้องมีรายได้ในช่วงที่สองนะครับ ข้อนี้นะเป็นข้อที่แบบว่าใครฟังและเข้าใจข้อนี้นะ อาจจะนอนไม่หลับนะ ซึ่งผมก็ฟังข้อนี้แล้วก็นอนไม่หลับเหมือนกัน คือข้อ Engage Bonus ข้อ Engage Bonus เนี่ยนะครับ เป็นแผนรายได้ที่เขาเรียกว่าเป็น Passive Income ก็คือแผนของเราเนี่ยเป็น Uni Level นะครับ เป็น Uni Level นะครับ เป็น Multi Level นะครับ ก็คือว่า เราเนี่ยแผนบอกว่าเราจะต้องแนะนำนะ ตัวเราเนี่ยจะต้องซื้อสินค้าให้ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี และเราต้องรักษายอดในเดือน ในแต่ละเดือนและถ้าเราอยากรับคอมมิชชั่นนะ ใต้สายงานของเราทั้งหมดที่อยู่ใต้สายงานเรา สมมุตินะตัวเราเนี่ย ซื้อกินซื้อใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี และเราต้องไปแนะนำเพื่อนของเราเนี่ยให้ ติดตัวของเราเนี่ยอย่างน้อยก็คือ เจ็ด คนขึ้นไปนะถ้าเราแนะนำเจ็ดคนขึ้นไปเนี่ยเราจะสามารถรับลึกลงไปใน ชั้นที่ หนึ่ง ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม ชั้นที่สี่ ชั้นที่ห้า ถึงชั้นที่เจ็ด รับสูงสุดได้ถึงเจ็ดชั้นนะครับ รับได้ถึงเจ็ดชั้นนะชั้นที่หนึ่งคือรับไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สอง สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สาม สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่หก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่เจ็ด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือแผนเนี่ยมาจ่ายในข้อนี้ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้ออื่นจ่ายหมดเลยเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มานะครับ ข้อที่แรกก็ building ก็จ่าย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ sharing ก็จ่าย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะ boosting ก็จ่าย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ข้อ engage เนี่ยจ่ายแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหลือที่ไหนนะไปอยู่ที่ไหนเดี๋ยวผมจะแจ้งนะครับเดี๋ยวจะแจ้งให้ฟังครับแต่ตรงนี้นะครับ ยี่สิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจ่ายแบบนี้นะครับ ก็คือว่าทุกคนเนี่ยที่ แต่ติดตัวเราเจ็ดคนไปแล้วเนี่ยเขาก็ต้องไปแนะนำเจ็ดคนของเขา นะไปเรื่อยๆแบบนี้นะเราแนะนำเจ็ดเขาก็ต้องไปแนะนำเจ็ดมันจะลึกลงไปเจ็ดแตกเจ็ดแตกเจ็ดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะผมยกให้ดูนะครับ ยกตัวอย่างให้ดูว่าอันเนี้ย เจ็ดแตกเจ็ดนะ มันอาจจะดูเยอะไปหน่อยนะก็เลยทำตัวเลขที่เจ็ดแตกสี่มาให้ดูนะเจ็ดแตกสี่นะในเลเวลที่หนึ่งนะก็คือ เจ็ดนะชั้นแรกก็คือเจ็ดคนนะคูณ คูณแปดร้อยสี่สิบนะยี่ เจ็ดคนคูณด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบก็คือแปดร้อยสี่สิบนะคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในชั้นแรกที่เราแนะนำเองนะคูณ สี่จุดสามห้า เราจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบกว่าบาทนะในชั้นที่หนึ่งนะเพราะว่ามันคนเราไม่เยอะไงเจ็ดคนแค่นั้นไงคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไงมันน้อยไง พอชั้นที่สองถึงชั้นที่ห้านะครับรวมๆกันนะในชั้นที่สองถึงชั้นที่ห้าเนี่ยเราจะมีนะ คือเจ็ดแตกสี่นะเจ็ดแตกสี่เนี่ยเราจะมี point ประมาณ สองแสนแปดหมื่นห้าพันหกร้อย เอ็ม พี นะ คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ในชั้นนี้นะคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะชั้นที่สองถึงชั้นที่ห้าเนี่ยคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ หมดนะ คูณ สี่จุดสามห้า เราจะมีรายได้ประมาณ แสนสองหมื่น กว่าบาทนะ พอชั้นที่หกมาดูนะชั้นที่หกเนี่ยเจ็ดแตกสี่ไปเรื่อยๆนะพอหกชั้นปุ๊บเนี่ยจะมี แปดแสนหกหมื่น กว่านะ เอ็ม พี นะคูณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในชั้นนี้นะคูณ สี่จุดสามห้า นะเราจะมีรายได้ถึง ห้าแสน แล้วนะ ถ้าเฉลี่ยว่าทำเดือนละเดือนละสี่คนสี่คนสี่คนไปเรื่อยเห็นไหมหกเดือนเนี่ยเราได้มี ห้าแสน แล้ว อันนี้ทำแบบน้องเน้งน้องแกะเลยนะ พอชั้นที่เจ็ดเห็นไหม เราจะมีถึงสามล้านนะ สามล้านสี่แสนสี่หมื่น เอ็ม พี นะ คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในชั้นนี้นะเราจะมีรายได้เกือบสามล้านเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดรวมกันทุกชั้นนะตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่เจ็ดเราจะมีรายได้เฉลี่ยประมาณสามล้านหก ต่อเดือนละ ถ้าเรามีคนแค่นี้นะ มีคนแค่นี้นะคนประมาณ สองหมื่น กว่าบาท สองหมื่น กว่าคนนะ โทษที สามหมื่นแปดพันสองร้อย กว่าคนเอง คน สามหมื่น กว่าเนี่ยเราจะมีรายได้ถึงสามล้านกว่า นี่แหละครับ นี่คือ passive income นะ passive income ที่จะทำให้เราได้และมันได้จากอะไรมันได้จากคนที่ไปกินใช้หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี ทุกคนน่ะ และมันเพิ่มภาระให้เขาไหมมันไม่เพิ่มภาระให้ใครเลยเพราะว่าหนึ่ง หนึ่งพันถึงห้าพันเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มภาระให้ใครไงและเขาก็ไปซื้อกินซื้อใช้เหมือนเดิมก็คือซื้อหมูซื้อ ซื้อ เนื้อซื้อของสดนะซื้อกะปิน้ำปลาข้าวสารอาหารแห้งเหมือนเดิมนะซื้อของใน Catalog ยี่สิบสี่ Shopping ออนไลน์ซื้อพิซซ่าฮัทไปกินข้าวเตี๋ยวไก่ไม่เสียเรือนไปสปาไปนวดไป คือไปทำอะไรที่ใช้แอปพลิเคชัน moomall และให้เกิดรายได้ซึ่งถามว่ามันไปฝืนไหมไปสร้างภาระให้เขาไหมมันไม่ได้ moomall ไม่ได้สร้างภาระให้ใครนะ moomall ไม่มีสินค้าของตัวเองไง มันต่างจากแบรนด์สินค้าที่มันมีสินค้าของเขาและเราต้องไปซื้อสินค้าที่แพงและมีค่าการตลาดอยู่ในสินค้านั้นมันกลายเป็นภาระถ้าเราแนะนำคนเพิ่มไม่ได้มันกลายเป็นภาระเราต้องรักษายอดเราต้องไปเอาควักเนื้อมารักษายอดอ่ะอันนั้นคือสิ่งที่มันเป็นภาระแต่ moomall ไม่ได้มีสินค้าของตัวเองไงแล้วก็ซื้อสินค้าเหมือนเดิมนะซื้อนมซื้อ ซื้ออะไรที่มันปกติที่เรา ใช้ชีวิตอ่ะมันไม่ได้ไปสร้างภาระให้เรามันก็เลยเป็นธรรมชาติที่จะทำให้เกิดขึ้นได้จริงและสามารถมีรายได้ตามนี้จริงๆนี่แหละครับก็คือ passive จริงๆที่เราจะได้และเอารายจ่ายมาเป็นรายได้ได้จริงๆนี่คือแอปพลิเคชัน moomall ตรงนี้นะฮะ สไลด์เนี้ยผมดูสไลด์นี้นะครับทำให้ผมเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในการที่เรามาร่วมกับ moomall ก็คือว่าสไลด์เนี้ยเป็นจุด เป็นจุดตัดเลยนะให้ผมตัดสินใจและบ่งบอกถึงอุปนิสัยของเจ้าของและก็ความ sincere ของคุณบุญชัยว่าเขาแฟร์กับพวกเรา เขาแฟร์กับ placer ก็คือแฟร์กับนักธุรกิจที่จะมาร่วมสร้างด้วยกันนะ อันนี้คือให้เห็นนะครับแผนที่หนึ่งนะสีเขียวนะแผนที่หนึ่งสีเขียวเนี่ย นะเป็นแผน network ยี่ห้อหนึ่งนะครับยี่ห้อหนึ่งนะก็คือเขาจ่ายนะเขาจ่ายก็คือชั้นที่หนึ่งนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ชั้นที่สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สาม สิบเปอร์เซ็นต์ ลดลงมาเรื่อยๆนะชั้นที่หกชั้นที่เจ็ดนะก็คือจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เขาจ่ายได้แค่ประมาณหนึ่งล้านหกหมื่นนะประมาณหนึ่งล้านหกหมื่น แผนที่สองนะครับก็เป็น แผนของ เอ็ม แอล เอ็ม ชนิดหนึ่งนะครับก็คือว่า เขาจ่ายเฉลี่ยจ่ายนะก็คือชั้นที่หนึ่งจ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สอง สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกชั้นคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงเจ็ดชั้นเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเขาจะจ่ายได้ประมาณล้านเก้า หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นกว่า ซึ่งตรงนี้นะครับก็คือจ่ายเพิ่มขึ้นมาได้อีกเกือบหนึ่งเท่าตัวเลยกับแผนอันแรก แต่พอแผนอันสุดท้ายเนี่ยสีแดงก็คือเป็นของ moomall moomall เนี่ยจ่ายชั้นที่หนึ่งเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เอง จ่ายชั้นที่หนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จ่ายชั้นที่สองถึงชั้นที่ห้าเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาจ่ายในชั้นที่หกเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายชั้นที่เจ็ดเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ moomall เนี่ยรู้ว่าชั้นที่หนึ่งเนี่ยเราแนะนำเองเนี่ยมันไม่เยอะไงคนไม่เยอะก็จ่ายน้อยๆไงแต่ชั้นลึกๆเนี่ยคนมันเยอะไงคนจำนวนมากรายได้จำนวนมากมาจากคนจำนวนมาก moomall ไปจ่ายในชั้นที่ลึกเนี่ยเยอะเพราะคนจำนวนมากมันอยู่ชั้นลึกๆไง จ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเท่ากับ moomall เนี่ยจ่ายได้ถึงสามล้านหกเลย เปอร์เซ็นต์เท่ากันหมดเลยนะ volume เท่ากันนะยอดขายเท่ากันนะแต่ moomall สามารถจ่ายได้ถึงสามล้านหกอันนี้คือบ่งบอกถึง เจ้าของนะว่าคุณบุญชัยเนี่ยอยากจ่ายเรานะ เขาอยากจ่ายเรามีจงใจจะจ่ายเรานะถ้าเขาไม่จงใจจะจ่ายเขาแค่ปรับกับพีระมิดอย่างเดียวนะเขาแค่กลับพีระมิดนะเหมือนแผนแรกเนี่ยก็จ่ายเจ็ด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันไง แต่เขาจ่ายชั้นที่ต่างกันไง เนี่ยครับมันก็จะทำให้เราได้น้อยแต่ตอนนี้ก็คือความจังความจริงใจและความตั้งใจที่เขาอยากสร้าง moomall ให้มันอยู่คู่ลูกคู่หลานเขาเนี่ยเขาทำแบบนี้ถือว่ามีความจริงใจมากกับพวกเรานะดังนั้นเนี่ยตรงนี้ทำให้ผมตัดสินใจไม่ยากเลยนะเพราะตรงนี้ฮะคือมันเป็นความจริงใจที่เขาสื่อให้กับเราก็คือแผนอันนี้ แล้วก็ อยู่ที่ level ranking นะครับก็คือเราสามารถสร้าง นะ สายงานแค่สองสายงานก็พอนะครับเพื่อ qualify ตำแหน่ง ตำแหน่งเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดตำแหน่งตามนี้นะ นะแต่ตำแหน่งไม่ได้มา มีข้อผูกมัดในการนะรับรายได้ใดๆนะไม่ต้อง qualify ตำแหน่งเพื่อไปเกี่ยวข้องกับการรับรายได้นะตำแหน่งมีไว้เพื่อเชิดชูเฉยๆเป็น challenge กับเราเฉยๆนะท้าทายความสามารถของเราเฉยๆนะ คือตำแหน่ง Junior Brand Placer เนี่ยคือตำแหน่งแรกนะก็คือต้องมีสายใหญ่นะสายใหญ่ก็คือสายหลักของเราเนี่ยสองหมื่นห้าพันนะสายอิสระก็คือ สองหมื่นห้าพัน เอ็ม พี เหมือนกันนะครับสายอิสระหมายความว่าอะไรนะก็คือหมายความว่าเราสามารถรวบสายที่สองสายที่สามสายที่สี่สายที่ห้า สายที่หกสายที่เจ็ดรวมให้เป็นสายที่สองได้นะแต่สายที่หนึ่งเนี่ยต้องสร้างให้ได้ก่อนนะ นะสายที่หนึ่งต้องได้ก่อนแล้วพอสายที่สองก็เกิดการรวบได้นะอันนี้คือ อันนี้คือคือเจ้าของเนี่ยก็คือจงใจอีกนะจงใจที่จะจ่ายเราก็คือว่าถ้าเกิดเขาไม่จ่ายถ้าเขาไม่ให้เรารวบได้เนี่ยเขาก็ไม่จ่ายเราไง ดังนั้นเนี่ยเขาการที่เขาให้รวบสายได้เนี่ยก็คือจงใจจ่ายเราเหมือนกันนะครับและตำแหน่งสุดท้ายก็คือ Ambassador นะสีแดงนะก็คือว่าจะต้องมีสามล้านนะในสายหลักนะแล้วก็สามล้านในสายรองนะสายอิสระ นะแล้วก็ qualify สามเดือนติดนี่คือแผน ตำแหน่งสูงสุดในแผนรายได้นะตำแหน่งสูงสุดในแผนรายได้นะครับ ง่ายมากเลยนะสร้างสองสายแล้วรวบได้ด้วยเนี่ยโหคนทำ network มาเนี่ยเห็นแล้วยิ้มเลยนะง่ายมากเลย แล้วก็ตำแหน่งที่เพิ่มเข้ามานะครับคือช่องทางที่ห้าก็คือ additional performance team นะ bonus นะครับก็คือว่าตำแหน่ง double ambassador นะเมื่อกี้ผมตาไว้เห็นไหมว่าเราจ่ายในข้อ engage bonus เนี่ยที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพอเราขึ้นตำแหน่ง double ambassador นะครับเราจะ รับเพิ่มในชั้นที่สามที่สี่ที่ห้าเนี่ยอีก สามเปอร์เซ็นต์ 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 เป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะเห็นไหมที่วงไว้นะครับที่วงไว้นะก็คือว่าสายที่หนึ่งเนี่ย Ambassador เนี่ยเราต้องสร้างสายที่หนึ่ง สามล้านไปแล้วนะ A ก็คือ นะสายที่หนึ่งนะ B ก็คือสายที่สองนะสามล้านไปแล้ว พอเราจะขึ้น Double Ambassador ก็คือ ดี เอ ก็คือ Double Ambassador นะครับก็คือเราจะต้องสร้างอีก หนึ่งแสนนะก็คืออีกหนึ่งสายก็คือ หนึ่งแสน อีกสาย หนึ่งแสนเนี่ยก็เกิดการรวบได้นะสมมุติสายที่สามเนี่ยมี ห้าหมื่น ก็ไปเอาสายที่สี่สายที่ห้าสายที่หกสายที่เจ็ดมารวมให้เป็น หนึ่งแสนได้นะครับก็ เกิดการรวบได้ก็ขึ้นตำแหน่งนี้นะครับเป็น Double Ambassador นะครับก็จะมีรายได้เฉลี่ยเฉลี่ยประมาณนะประมาณนะก็คือมีคนประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นกว่าคนก็จะมีรายได้เฉลี่ยประมาณรวมๆนะประมาณสิบสี่ล้านบาทละนะถ้าขึ้นตำแหน่งนี้นะ สิบสี่ล้านบาทแล้ว พอใช้ไหมเอ่ย ถ้าไม่พอใช้เดี๋ยวเราค่อยมาหาวิธีประหยัดกันนะครับ โอเคไปต่อนะก็คือตำแหน่ง Triple Ambassador นะครับ Triple Ambassador นะครับก็คือนะเราจะต้องสร้างสายที่สี่นะเพิ่มมาอีก หนึ่งแสนนะครับ อีก หนึ่งแสนก็คือสายที่หนึ่ง สามล้านสายที่สอง สามล้านสายที่สาม สามล้านไปแล้วนะ Double นะสายที่สี่ก็คือ Triple Ambassador ก็คืออีก หนึ่งแสน เราจะรับเพิ่มในชั้นที่หกเนี่ยอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเดิมเนี่ย สิบห้านะครับจะเพิ่มมาอีกเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มมาอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะรายได้รวม พอๆกันกับตำแหน่ง double นะครับ ก็คือประมาณ สิบสี่ ล้านบาท พอตำแหน่งสุดท้ายนะครับ ชื่อว่า Global Ambassador นะ Global Ambassador เนี่ยครับ เราจะต้องสร้างสายที่ห้าเนี่ยอีก หนึ่งแสน นะครับ นะสายที่ห้าอีก หนึ่งแสน นะครับ แล้วก็สามารถรวบสายที่หก สายที่เจ็ด ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็รับนะใน Unique Level ในชั้นที่เจ็ดเนี่ยเพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์ ก็รวมเป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถรับรายได้เฉลี่ยเฉลี่ยรวมนะนะรวมนะทั้ง ทุกตำแหน่งทุกชั้นเลยนะ ก็คือประมาณ สิบหก ล้านบาท สิบหก ล้านบาท ไม่พอใช้ไหมครับ ถ้าไม่พอใช้ก็เดี๋ยวโค้ชจาจะสอนวิธีประหยัดนะครับ ว่าเราจะทำยังไงให้ใช้เงิน สิบหก ล้านต่อเดือนให้ ให้พอใช้นะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะ ข้อสุดท้ายก็คือ one time bonus one time bonus ก็คือนะ การที่เราขึ้นตำแหน่งในในแผนรายได้ก็คือนะ Ambassador นะตำแหน่งสีแดงนะสามล้านสามล้านนะ สายที่หนึ่ง สามล้าน สายที่สอง สามล้านนะครับ เราสามารถ นะรับนะ one time bonus ก็คือโบนัสพิเศษก็คือ หนึ่งล้านแปดแสนสองหมื่น บาท ในทันทีเลยที่รับก็คือแต่ต้องทำคุณสมบัติติดต่อกัน สาม เดือนนะครับ เราจะได้รับโบนัสก้อนนี้ไปนะ ก็สามารถเอาไปบริหารใช้ได้นะไปซื้อบ้านซื้อรถได้เลยนะ ก็คือให้ไปเลยครั้งเดียวนะ ให้ไปเลยครั้งเดียวนะ อันนี้ก็คือแผนรายได้ทั้งหมดนะ ทั้งสาทั้งหมดเลยนะ ทั้งหกช่องทางนะครับ ก็คือข้อ Engage เนี่ยจ่ายที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มาจ่ายในตำแหน่งที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยสามตำแหน่งก็คืออีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และไปจ่ายในทริปท่องเที่ยวอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในตำแหน่งต่างๆ เจ็ด ตำแหน่งนั้นนะครับ ก็คือจะมีเขาเรียกมีแพ็กเกจเรื่องของท่องเที่ยว ถ้าเราขึ้นตำแหน่งดังกล่าวนั้น เดี๋ยวก็จะบริษัทก็จะมีประกาศว่าใครขึ้นตำแหน่งนี้จะได้ไปเที่ยวไหนนะ เราก็ค่อยมาว่ากันนะ เดี๋ยวบริษัทก็จะจัดทริปให้เราไปเที่ยวนะ ดีไหม ก็คือว่าเราทำงานเหนื่อยนะ เรามี การช่วยกันสร้างทำให้บริษัทยิ่งใหญ่ขึ้นมา มียอดขายที่มันเหมาะสม เราก็ควรที่จะได้โบนัสในการที่จะไปเที่ยวไปพักผ่อนกัน อันนี้ก็คือ แผนรายได้ทั้งหมดของ moomall ครับ ก็ ต้องเรียนทุกท่านว่าเป็นแผนรายได้ที่เป็นแบบ ไม่ได้ละเอียดมากนัก แต่ให้เรารู้คอนเซปต์ว่าเราเอาตรงไหนมาจ่ายพวกเราแค่นั้นเอง moomall เอาเงินจากไหนมาจ่ายเรา รายได้ของเรามาจากไหนนะครับ และเราจะได้ยังไงถ้าเกิดเข้าเรามาร่วมธุรกิจดังนั้นเนี่ย วันนี้ผมทำให้ทุกท่านเห็นว่ามีรายได้ประมาณนี้ และถ้าเกิดว่าถ้าทุกท่านอยากรู้ลึกๆนะก็ให้ติดต่อคนที่แนะนำท่านมา และหรือนะ ถ้าเราอยากจะเข้ามาร่วมนะครับ แล้วก็เกิดการ มาทำตลาดร่วมกันนะครับ ก็ถ้ามีคนสนใจเราก็สามารถส่งคลิปนี้ให้กับเพื่อนของเราได้ เพื่อให้เพื่อนของเราเนี่ยได้รับรู้เหมือนเรา นั้นเนี่ยวันนี้นะถ้าท่านสนใจนะฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันถ้ามันมีรายได้แบบนี้ก็โอเคนะ ก็รีบติดต่อผู้ที่แนะนำท่านมา เพราะว่าเขาหวังดีกับทุกท่าน อยากให้ทุกท่านมีรายได้ และก็อยากให้ มาเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยกันจากรายจ่ายของเรานะดังนั้นเนี่ยตอนนี้นะในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วนะ ไม่มีอะไรดีกว่า แอปพลิเคชัน moomall แล้วก็คือสามารถแปลงรายจ่ายของเราให้เป็นรายได้ได้ และทำให้เราเนี่ย มีชีวิตที่ดีขึ้นและไปบอกต่อเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน นี่คือโอกาสของเรามาถึงแล้ว อย่าปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือไป รีบคว้าไว้นะครับ แล้วก็คิดว่าวันนี้นะ คลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะ ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟังจนจบ แล้วก็อย่าลืมส่งต่อให้กับเพื่อนของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ